Rainbow Cute Channel โอมเพียง อะไรเนี่ยมินนี่ แล้วตอนนี้มินนี่พาปอมปอมมาที่ไหนเนี่ย แล้วทำไมมินนี่ถึงใส่ชุดแบบนั้นกันล่ะ อ้าวปอมปอม มินนี่ลืมบอกไปเลยว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่บนเวทีนะฮะ บนเวทีงั้นเหรอ เรามาทำไมกันที่นี่ล่ะมินนี่ ก็วันนี้อะนะ เราเนี่ยมีแพ็คใหม่เข้ามาในเกมโทค่านะปอมปอม และเห็นชุดที่มินนี่ใส่ไหมล่ะ อันนี้เนี่ยก็เป็นแพ็คใหม่เลยนะ โห ก็ว่าทำไมเราถึงต้องมาที่นี่ แล้วมินนี่ใส่ชุดแบบนี้ก็สวยมากๆเลยนะเนี่ย ว่าแต่ แพ็คใหม่มีอะไรบ้างหรอมินนี่ แพ็คใหม่อะนะ ก็จะมีทั้งเสื้อผ้า ผม แล้วก็พวกอ c เซสซอรี่ต่างๆเลยนะปอมปอม อีกอย่างอะนะแพ็คนี้เนี่ยเขา X กับภาพยนตร์ Wicked ด้วยนะปอมปอม เคยดูอะเปล่า
โอ้ ปอมปอมเคยดูที่จะมีเจ้าหญิงแล้วก็แม่มดใช่ไหมมินนี
ใช่แล้วจ้า
่
งั้นเดี๋ยวมินนี่เนี่ยจะพาทั้งปอมปอมแล้วก็พาทั้งน้องๆไปดูกันดีกว่านะว่าแพ็คนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง
โอเคหาไปกันเลย
มามาปอมปอม นี่นะอันแรกที่เขาอัปเดตเข้ามาเลยเนี่ย นั่นก็คือสีตัวละครแหละปอมปอม ซึ่งตอนแรกเนี่ยสีตัวละครก็จะมีแค่นี้ แต่เขาอัปเดตมาใหม่นั่นก็คือ ตัวละครสีเขียวอือแบบนี้เลยเห็นไหม คือแบบว่าใครอยากเป็นแม่มดเนี่ยก็ใส่ตัวละครสีเขียวแบบนี้ได้เลยนะ
อ๋อหอ งั้นมินนี่ลองเป็นแม่มดดูไหมปอมปอมอยากเห็นมินนี่ตัวสีเขียวน่ะ
<laughs> ใจเย็นก่อนนะปอมปอม และต่อไปเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นทรงผมของแพ็คนี้เลยนะ มาดูกันที่ทรงผู้ชายก่อน ทรงแรกเนี่ยก็จะเป็นม้วนๆแบบนี้
ทรง
ที่สองก็จะเป็นทรงผมหยิกๆ และอันนี้ก็จะเป็นทรงที่สามทรงสุดท้ายของผมผู้ชาย มีแบบว่าความ layer สีด้วยนะปอมปอม
อ๋อเหอผมทรงนี้เนี่ยเท่มากๆเลยแหละมินนี่ ปอมปอมอยากมีผมแบบนี้บ้างอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ปอมปอมนะเป็นน้องหมานะจะมีผมแบบคนได้ยังไงล่ะ และต่อไปเนี่ยก็จะเป็นทรงผมของผู้หญิง ทรงแรกก็จะเป็นทรงแบบนี้เลยนะ เป็นทรงแบบผู้ดีผู้ดี ทรงที่สองเนี่ยก็จะเป็นทรงนี้ทรงนี้ มินนี่เนี่ยชอบมากๆเลย ทรงเหมือนเจ้าหญิงเลยแหละ หรือว่างานโรงเรียนครั้งหน้ามินนี่จะทำทรงนี้ไปดีนะ ปอมปอมว่าไง
อ๋อเหอปอมปอมว่าดีมากเลยแหละ ทรงนี้เนี่ยถ้ามินนี่ทำน่าจะสวยมากๆเลยนะ
โอเค ต่อไปทรงที่ 3 ก็จะเป็นทรงถักเปียข้างแบบนี้เลย ทรงที่ 4 ก็จะแบบหยิกหยิกแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะมีม้วนม้วนทรงสุดท้ายของผู้หญิงก็จะเป็นทรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาดูกันต่อที่โซนเสื้อผ้านะปอมปอม เสื้อผ้าชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นเสื้อผ้าของผู้ชายแบบนี้เลย มีความแบบว่าสีเขียวอือ
อ๋อเหอสีมันเขียวไปไหมเนี่ยมินนี่ ปอมปอมนะ ไม่กล้าใส่หรอกถ้าปอมปอมเป็นผู้ชายน่ะ
ก็เป็นแบบว่าเสื้อผ้าสมัยก่อนไงล่ะปอมปอมเขาก็จะเป็นแบบนี้นั่นแหละ ตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นสีกลมๆแบบนี้เลยนะ มีโบข้างหน้าด้วย ตัวที่สามก็จะเป็นแบบนี้สีเขียวเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเสื้อผ้าของทหารนะ
อ๋อโหหรือว่าปอมปอมเนี่ยจะไปเป็นทหารดีนะ มินนี่จะได้คอยปกปักดูแล เอ้ย จะได้คอยปกป้องดูแลมินนี่ไง
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกปอมปอม ปอมปอมเนี่ยเป็นหมาน้อยของมินนี่แค่นี้ก็พอแล้วนะ ส่วนตัวที่4เนี่ยก็จะเป็นตัวเรียบๆแบบนี้เลย ตัวที่ 5 ของผู้ชายก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะ ซึ่ง detail ตรงไหล่เนี่ยเขาก็จะแบบยกไหล่ขึ้นด้วย ต่อไปเสื้อผ้าที่มินนี่ตื่นเต้นมากที่สุดนั่นก็คือเสื้อผ้าของผู้หญิง ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นชุดเดทแบบนี้เลยแหละปอมปอมดูสิสวยไหม
อ๋อโหมินนี่ตัวนี้เนี่ยสวยมากๆเลยแหละ เป็นแบบว่าชุดเดทเจ้าหญิงสีชมพู ตัวนี้เนี่ยปอมปอมว่าถ้ามินนี่ใส่ต้องเข้ากับมินนี่มากๆแน่ๆเลยเพราะมินนี่ชอบสีชมพูใช่ไหมล่ะ
โอ้ปอมปอมเนี่ยรู้ใจมินนี่ที่สุดเลยนะ ตัวที่สองก็จะเป็นตัวนี้เลยนะ ตัวแบบเดียวกับที่มินนี่กำลังใส่อยู่ ชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนชุดเจ้าสาวเลยแหละ ใครที่กำลังจะแต่งงานนะมินนี่แนะนำให้เอาชุดนี้ไปใส่ได้เลย ชุดต่อมาชุดนี้เนี่ยก็คือสวยมากๆเลยแหละปอมปอม มีความแบบเป็น fairy แฟจายสีพาสเทล ตัวต่อไปเนี่ยก็จะมีความแบบว่าขึมขึมมืดมืดปอมปอมใส่ไหมตัวนี้เนี่ย
อ๋อโหไม่เอาดีกว่านะมินนี่ปอมปอมไม่ชอบสีดำนะถ้าปอมปอมใส่นะ ปอมปอมจะดูน่ากลัวเลยแหละ
ตัวต่อไปก็น่ากลัวไม่แพ้กันเลยแหละปอมปอมดูสิ เป็นชุดสีดำแบบนี้นะ ส่วนตัวสุดท้ายก็จะเป็นชุดสีเขียวแบบนี้เลย feel ชุดแม่มดมากๆเลยแหละปอมปอม
จริงด้วยมินนี่ หรือว่ามินนี่จะลองใส่ดูดีไหมมินนี่อยากเป็นแม่มดหรือเปล่า ยังก่อนนะปอมปอม เอาไว้ก่อนละกันนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่หมวกกันต่อดีกว่า หมวกอันแรกเนี่ยก็จะเป็นหมวกแบบนี้เลยนะ น่าจะเป็นหมวกทหาร หมวกอันที่สองเนี่ยก็จะเป็นหมวกสีดำเป็นหมวกของแม่มด ส่วนชิ้นที่3เนี่ยก็จะเป็นมงกุฎที่มินนี่กำลังใส่อยู่เลย จะบอกว่าเป็นมงกุฎที่ใหญ่เวอร์มากเลยแหละปอมปอม
จริงด้วยหาบใหญ่สุดๆไปเลยแหละ ใครที่ชอบความเวอร์เนี่ยมงกุฎนี้ตอบโจทย์
ส่วน accessory ที่เขาให้มานะก็จะเป็นแว่นอันนี้เลย detail ของแว่นเขาเนี่ยก็เก๋มากๆเลยนะ ดูสิ ตรงกลางเนี่ยมันก็จะโค้งแบบนี้
ทาดากลับมาแล้วอ๋อฮะมินนี่ใครเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ก็พวกนี้เนี่ยคือเหล่าตัวละครของแพ็คนี้ไงล่ะปอมปอม เป็นยังไงบ้างล่ะ มีทั้งเสื้อผ้าหน้าผมเยอะแยะไปหมดเลยนะ เหมือนที่มินนี่รีวิวไปเมื่อกี้
โอ้โห แต่ละคนเนี่ยทั้งสวยทั้งหล่อกันมากๆเลยนะเนี่ย ปอมปอมเห็นแล้วปอมปอมก็อยากใส่บ้างเลยไง
ปอมปอมใส่ไม่ได้หรอกนะ ปอมปอมเป็นน้องหมาจะใส่ชุดคนได้ยังไงล่ะ
โอ้เศร้าจังเลย
เอาล่ะทุกคน งั้นถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้มินนี่แล้วก็ปอมปอมด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้ามินนี่กับปอมปอมจะมารีวิวอะไรเนี่ย ก็คอยติดตามชมกันนะ วันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อน bye bye จ้า
bye bye ฮะทุกคน